วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของงานกรอบพระเงินนะครับ อันนี้เป็นงานเงินนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่าจะสีออกดำๆมืดๆนะครับ อันนี้เป็นเงิน แล้วเรามาทำการรมดำนะครับ รมดำแล้วเราก็มาทำการปัดเงานะครับ อ่านะครับ เป็นกรอบพระเงินนะครับ จะไม่ได้ใสขาวไปซะทีเดียวนะครับ จะมีดำตัดกับสีขาวนะครับผม เป็นงานเงินรมดำนั่นเองนะครับผม อ่าเขาเรียกว่า รมดำปัดเงานะครับผมนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตามซอกตามหลืบนะครับ จะดำนะครับ แล้วไอ้ตรงที่ สูงขึ้นมาก็จะเป็นเงานะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกรอบพระนะครับ ทรงเสมานะครับ อ่าอันนี้เป็น ลูกค้านะครับทำ พลาสติกมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาแต่งขอบนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็จะได้พระทรงนี้นะครับ อันนี้เป็นงานสั่งทำลูกค้านะครับ เป็นแบบสามห่วงนะครับ เป็นสามหูนะครับ อ่าทรงเสมาไม่ค่อยเห็นเป็นสามหูเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหูเดียวข้างบนไปเลยนะครับ อ่านี่ก็ตามสั่งลูกค้านะครับ อ่าเรามารีวิวกันทีละจุดเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า เป็นกรอบยกซุ้มนะครับ เป็นยกซุ้มดอกนะครับ ลายดอกนะครับ ต่อด้วยลายกระหนกนะครับ อ่าที่เห็นกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นยกซุ้มหน้าสิงหัวสิงนะครับ อ่านี้เป็นลายดอกนะครับอ่านี่ฮะเป็นดอกข้าวหลามตัดนะครับ ก็จะดูซอฟต์ลงมากว่าทรงหน้าสิงนะครับ อ่าด้านล่างก็เป็น ลายดอกนะครับ เป็นลายซุ้มดอกบัวนะครับ อ่ายกสเต็ปขึ้นมาชัดเจนนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีลายกระหนกต่อขึ้นไปนะครับ อ่าก็จะได้อารมณ์คนละอย่างกับซุ้มหัวสิงนะครับ ด้านข้างก็จะ ใส่เกลียวให้นะครับ แล้วก็แกะลายเปลวนะครับ นี่นะครับด้านในจะสังเกตเห็นว่าเป็นดำๆนะครับ เกิดจากการรมดำนะครับ ถ้าไม่รมดำก็จะใสๆขาวๆไปเลยนะครับผมอ่านี่ก็จะได้อารมณ์แบบ งานคลาสสิกงานโบราณนะครับ เป็นงานวินเทจนะครับผม แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นการยับทรายนะครับ นะยับทรายยึกๆนะครับผม ตัดขอบเงาสลับกับยับทรายนะครับ ก็จะทำให้ลายบนลายล่างนี่ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะมีห่วงนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ แผ่นหลังนะครับแผ่นหลังนี่ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราทำการใส่พระเข้าไปทำการพับหลังแล้วเรามาดูอีกทีนะครับผม เรามาดูหลังจากที่เราทำการ ใส่พระเข้าไปแล้วทำการพับหลังนะครับก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มดอกนะครับผม แล้วก็ต่อด้วยลายกระหนก เป็นฐานนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น นะครับลายกระหนกทั่วไปนะครับแล้วก็มีซุ้มบัวนะครับ อันนี้นะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับเป็นพระสามห่วงนะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ใส่สร้อย ต่อสร้อยเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ ห่วงด้านล่างนี้ก็จะมีไพ่อีกองค์หนึ่งก็มาเอาห่วงมาต่อนี่เลยนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นงานเงินรมดำนะครับผมก็จะออกสีอาจจะ ออกดำๆมืดๆอย่างนี้นะครับตัดกับเงานะครับนี่นะครับถ้าเราไม่รมดำก็จะนี่ฮะเป็นสีเงินใสๆขาวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นคนละอารมณ์กันนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผม อันนี้ก็มานำเสนอกันนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับกำลังจะ เอาพระไปใส่กรอบนะครับกรอบทองมันแพงนะครับก็ใส่เงินเอาก็ได้นะครับผม นะครับสามารถนำแบบนำดีไซน์นะครับ ไปหาร้านทำกรอบพระใกล้บ้านได้เลยนะครับ ถ้าชอบแนวนี้ก็แคปหน้าจอไปให้ช่างเขาดูนะครับบอกว่าจะเอาลายนี้นะครับ สั่งเขาเลยนะครับเขาทำได้หมดนะครับไม่ว่าร้านไหนก็ทำได้นะครับผม ก็มีความประณีตแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ละร้านนะครับ นำมาแบ่งปันนะครับผม ก็เป็นอีกแนวหนึ่งนะครับถ้าใครชอบแนวนี้นะครับผมนอกเหนือจากซุ้มหัวสิงนะครับ อันนี้ฮะซุ้มหัวสิงก็จะเป็นหัวสิงประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะดูซอฟต์ลงมานิดนึงนะครับผม นะครับเป็นงานเงินรมดำนะครับ ก็จะออกแนวย้อนยุคโบราณโบราณนะครับ ก็เท่ไปอีกแบบนะครับผม ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับผม